ครับสวัสดีครับพบกับช่างธงไฮโลไฮเทคครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งครับรีวิวสินค้าก่อนส่งลูกค้า เต๋าขนาดห้าหุนครับตัวนี้ ลูกใหญ่ เป็นทางภาคกลาง ภาคอีสานบางส่วนครับภาคเหนือภาคใต้ ลูกน้อยลูกใหญ่สามารถเฮ็ดได้ครับตอนนี้เราจะมารีวิวเป็นสกิดหกหน้า หกหน้ากันแม่เหล็ก จับ กันแม่เหล็กจับเล่นในทุกหน้า อยู่ที่กับโค้ดเข้าเบื้องตามนี้เลยครับ จะมีหนึ่งหน้าเอียวหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหก หน้าเอียวจะตืดยาวครับตามที่เขาขีดไว้ครับ เอียวนี่ตืดยาวครับ สองนี่ตืดสั้นเท่านึง สามนี่ตืดสั้นเท่านึงตืดยาวเท่านึงครับ หน้าสี่จะหน้าว่างครับจะเป็นหน้าหน้าพักงานครับเป็นหน้าสี่ ผมมีสวิตช์ไฟ หน้าห้าครับ ตืดสั้นสองเทื่อ วงกลมครับตืดสั้นสองเทื่อแล้วก็หน้าหกครับตืดยาวสองเทื่อ แม่เหล็กตรวจครับบ่มีติดครับตอนนี้ เดี๋ยวแม่เหล็ก ลำโพงมาตรวจบ้างครับตรวจได้ทุกหน้าครับ แม่เหล็กขาวก็ตรวจได้ครับเหมือนว่า เขาเอาแค่แม่เหล็กดำมาตรวจครับ บ่มีติดจังหน้าครับอันนี้ครับ เดินสบายครับเดี๋ยวปิดเครื่องเลย ตรวจทุกหน้าเลยครับหน้าสามหน้าสี่ หน้าสอง หน้าเอียวครับ หน้าหกครับผม ตรวจแม่เหล็กผ่านครับพวกนี้ ที่พวกติดครับส่วนที่เป็นโลหะติดเบิดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเล่นครับ ปล่อยลงไป ชุดหนึ่ง เราจะแถมไปเป็นในชุดครับแต่สองเม็ดนี้จะเป็นลูกโซดาธรรมดาประกอบกันครับ ตอนนี้จะเป็นเม็ดงาน ครับผม ตาเดียวกันหุนเดียวกันครับ บ่มีรอยพารอยปลาครับเสร็จเรียบร้อยสามารถ เป็นสบายใจครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการทำงานของมันครับ เราจะเริ่มจากหน้าเอียวครับ รีวิวจากหน้าเอียวก่อนครับ สังเกตเบิ่งครับจะตืดยาวครับ ตืดยาวหนึ่งครั้งสังเกตเบิ่งที่ไฟ หน้าเอียวครับ ครับ ครับไฟสีแดงครับมอเตอร์จะสั่น ตืดยาวทีนึงครับต่อมาหน้าสองครับหน้าสองจะตืดสั่นทีนึงครับ ตัวนี้จะตืดแล้วก็ตัดครับเป็นหน้าสอง หน้าสามครับ ที่ตืดสั่นทีนึงตืดยาวทีนึงครับตืดสั่นทีนึงตืดยาวทีนึง หน้าสี่ว่างครับลักษณะ ครับการเขาบอลเลนครับเขาเก็บแนะนำให้เก็บหน้าซีไว้เลยครับบอลเลนหรือเดินทางเนี่ยพยายามหงายหน้าซีไว้ ตัวนี้จะเซฟทานให้ลูกเขา แต่ทานตัวนี้เขาสามารถเปลี่ยนได้ครับ ทานสอง สาม เอ ครับ สาม เอ ทั่วไปครับ ยี่ห้อยังก็ได้ครับ ครับการใส่ก็มีขั้วบวกขั้วลบคือเก่าครับ สปริงนี่เป็นขั้วลบครับถ่ายทัน มันจะเขียนบวกลบอยู่ครับ ครับประกอบเข้าไปเลยครับ บ่มีหยังสลับซับซ้อน ตัวนี้ส่วนนี้จะเป็นส่วนฝาปิดครับ ปิดเข้าไปครับแต่ตอนนี้เราเบิ่งก่อน เบิ่งแสงครับ หอหน้าเสียบเบิ่งหน้าหาต่อครับหน้าหานี้ตึดสั่นสองเทื่อ เบิ่งสังเกตเบิ่งไฟครับ ครับเป็นตึดสั่นสองเทื่อ หน้าหกครับตืดยาวสองเทื่อ ครับยาวสองครั้ง รัศมีการเล่นครับได้ไกลครับเสานี้บ่เอาขึ้นก็ได้ถ้าเขาเล่นในวงครับแต่กันอยู่นอกวงเขาก็ดึงตัวนี้เพิ่นจะซอยได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับรัศมีการยืนการเล่นครับยืนนอกข้างนอกได้ แต่เท่ากับยาวขึ้นกันครับตัวนี้ก็เป็นลูก โซดาครับลูกประกอบครับ จะไม่มีผลต่อเครื่องครับ แต่เขาลองเอาเม็ดงานเขาลองมาครับตัวนี้ นะครับ ครับเอียวมากแสดงว่าลูกนี้ครับเป็นลูกเอียว ผสมกันเลย ครับคือยาวสองครั้งครับเป็นหกครับเม็ดนี้ เดี๋ยวมาปิดฝาท้ายลองเบิ่ง เบิ่งเครื่องครับ ครับตื้อสั่นเท่านึงครับ ตื้อสั่นเท่านึงตัวนี้ครับ ตื้อสั่งหนึ่งครั้งเป็นหน้าสองครับเปิดไปครับแม่นบ่ แคบหน้าสองครับ ขยาว ครับ ตื้อสั่นตื้อยาวครับตื้อสั่นตื้อยาว หน้าสาม ตื้อยาวหนึ่งครั้ง ตื้อยาวหนึ่งครั้งครับหน้าเอียวครับ เห็นแล้วอาจจะเป็นตัวนี้ ครับตื้อสั่นเท่านึงครับหน้าสองครับผม เดินง่ายครับตัวนี้ ถ้าได้เปลี่ยนลูกลงได้ก็จบเกมแล้วครับ เดินง่ายครับมาในหัวจักเบิดสุนาม ต้องไม่เล็กมาตรวจกับบ่มีติด ก็เลยประกอบง่ายครับลงไปเลยครับสั้นเพิ่ม ครับตื้อสั่นตื้อยาวมีสามครับตัวนี้ครับมักสามครับสามต่างๆใส่เลยครับ สามสองดอกพร้อมต่างหากครับ ครับผม สำหรับไฮโลครับสกิทกหน้าครับแม่เหล็กจับบ่ติด เครื่องน้อยครับน้อยกระทัดรัด เป็นง่ายครับ ก็รีวิวไปหลายตัวแล้วครับแต่ตัวนี้พอดี รีวิวก่อนส่งลูกค้าครับเตาหาหุน ส่งทางไกลเติบอยู่ครับ อ่ายังไงก็ ติดตามได้เลยครับจะมี สาระดีๆครับมีสินค้าใหม่ๆนำเสนอครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม